เย็ดเอาเรื่องท่อมินิราคาพันกว่าบาทเอออันนี้เป็นสเต็ปลูกเดิมถึงห้าสามนะคือผมมีจำหน่ายเว้ยใครแบบสนใจนอกก็สามารถทักเฟซผมเลยสำหรับวัยรุ่นทรงเชงนะนี่ตัวนี้ก็มีกันช้ำด้วยนี่ นี่มีกันช้ำจะเป็นคานกลมเว้ยตัวนี้ทำให้เราสามารถย่นได้เยอะแล้วก็เป็นน็อตยาวมีกันช้ำ เป็นอาร์มจ่อนะตัวนี้จะเป็นของหนุ่ย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีมิตรรักรถซิ่งทุกคนวันนี้ผมก็นั่นแหละมาเติมน้ำมันเก้าห้าเนาะนี่เก้าห้านะไม่ใช่ อี แปดห้าน้ำมันแดงไม่ใช่น้ำมันม่วง วันนี้เว้ยผมก็มีอะไรมาจัดอีกแล้วนี่เห็นอะไรปะ ท่อแตงเออนี่ท่อแตงนะตาแตงเป็นท่อเชงนะใบนี้สวยปะมามาดูใกล้ๆมาดูผลงาน อันนี้ก็เป็นท่อใหม่ๆเลยนะ เยสเอาเรื่องท่อใบนี้ราคาไม่ไม่ถึง สองพัน นะพันกว่าบาทเออ เนี่ย ดูคออันนี้เป็นสเต็ปลูกเดิมถึงห้าสามนะคือผมมีจำหน่ายเว้ยใครแบบสนใจนอกก็สามารถทักเฟซผมเลยเทิด’มาย สกลทักเฟซมาเลยเดี๋ยวมีสติ๊กเกอร์แกะให้ด้วยนี่ท่อใบนี้ ผมก็จะมาใส่ให้ทุกคนดูว่าเสียงมันจะเพราะขนาดไหนนะคอก็เท่าไหร่วะ อ๋อไม่มี <laughs> ยังไม่ใส่เดี๋ยวขอตัวไปใส่ท่อก่อนเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ทุกคนฟังเนาะนี่เป็นรถสเต็ปห้าสามนะเออก็จะ ใส่ท่อตะแตงลูกเดิมถึงห้าสามมาดูกันว่าเสียงจะพอไหม นี่อันนี้ก็เป็นคอคอท่อ ถือว่างานดีนะครับราคาก็ใช้ได้เลยราคาก็พันครึ่งครึ่ง พันห้าร้อยประมาณนี้แหละ เออ เดี๋ยวขอตัวไปใส่ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอน จะพร้อมสตาร์ทเนาะ นี่ก็พบกับช่อง ดร๊ากอาย ไทยแลนด์นะครับอันนี้ก็เป็นช่องสำรองนะมันน่าจะเป็นช่องหลักแล้วแหละเพราะว่าช่องหลักผมบินเออบินสิบสี่วันเนาะถ่ายช่องรองไว้ก่อนมันอาจจะเป็นช่องหลักในอนาคตเนาะเพราะว่าช่องใหญ่ก็อีกครั้งเดียวก็จะบินแล้วก็จะทำคลิปลงช่องรองนะครับ ก็เอาเป็นช่องหลักเลยแล้วกันเป็น ดร๊ากอาย ไทยแลนด์นะครับก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ผมก็มีท่อมาจัดอีกแล้วนี่ ท่อแตงนะครับเออใครสนใจก็สั่งที่ผมได้นี่ Facebook เทิด’มาย สกลนะครับอันนี้เป็นท่อสเต็ปลูกเดิมยันห้าสามเลยเป็นท่อตะแตงโคราชนะ เออก็สั่งกับผมได้เลยผม จำหน่ายเองเออนี่แหละ ท่อใบนี้ก็อยู่ที่พันพันพันห้านะ พันหกลมส่งอืมท่อใบนี้สวยงาม ดูผลงานครับการเดินคอ อันนี้เป็นสเต็ปลูกเดิมยันห้าสามนะลูกเดิมก็ใส่ได้ดูปลาย ปลายโคตรโตอ่ะเออคอเล็กๆมาบีบมา โอ้โคตรเชงอ่ะครับโอเคเราก็จะไปฟังเสียงกัน อันนี้ก็บักทองนะเราก็จะมาใส่บักทองนี่ บักทองเป็นสเต็ปห้าสามนะ ใช่เดี๋ยวมาใส่กัน ตะแตงโคราชสุดยอด นี่ โอ้ถือว่ามันสูงอยู่นะ เยสทรงยังได้อ่ะ ดูทรงดิ อันนี้คือทรงรถนะคือแบบโคตรสวยอ่ะดูดิ มันก็เชิดๆนะทรงไม่ไม่นอนมากอ่ะเออมันก็เชิดๆ ประมาณนี้น่าจะทรงประมาณนี้แหละ ใช่ เยสเดี๋ยวเราจะไปหาถ่ายรูปเนาะทรงโคตรสวยอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับใครแบบ ถามเรื่องขาแขนนี่มาดูรวมๆคือผมก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเนาะแค่ใส่หลังคานี่หลังคาดู เป็นหลังคากันความร้อนเนาะ แล้วก็ปูกระเบื้องลายฮอตแล้วก็มีพื้นหลังเออแล้วก็รออะไรก็มีไฟแค่นี้เออก็เสร็จแล้วนี่แล้วก็ไม่เหลือมากก็มาดูฟังเสียงท่อกันเลยคือก็ฝากกันด้วยท่อแบรนด์ใหม่เพิ่งออกเลยนะ ใครแบบสนใจก็ทักทักเฟซผมไปเลยเทิด’มาย สกล นี่ รถมันอาจจะติดหนาเนาะ คืออันนี้มันติดหนานะคือผมใส่หัวฉีดหกรู จี เออทีแรกมันหกรู เจ เนาะมันหนาอยู่แล้วมาใส่อันนี้ คือผมเอาหกรู เจ ไปใส่แบบเงินไงตอนนี้ก็ใส่หก จี อยู่มันทำให้มันหนาก็เห็นควันออกท่อก็นั่นแหละมันติดหนาอยู่เราก็จะฟังเสียงเฉยๆเนาะก็เสียงประมาณนี้ คือเมื่อกี้มันอาจจะมีใยแก้วออกมาเนาะ มันเป็นท่อใหม่อ่ะแบบใหม่ๆเลยก็เพิ่งออกมาผมน่าจะเป็นคนใส่คนแรกนะ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ฟังใหม่อีกรอบ ไม่กล้าเบิ้ลมันอยู่กลางบ้านอยากเบิ้ลข้างนอก ทดสอบเสียงเลยเนาะโอเคก็บัฟไปเลย คือท่อผมยังไม่ยึดเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนเลยว่าเสียงมันจะเพราะขนาดไหนครับเป็นท่อ เป็นท่อแตงนะครับท่อแตงท่อแตงพลังม้าป้ายแดงนะเป็นท่อป้ายแดงด้วยโคตรสุดอะ เฮ้ยเสียงมันได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมไปไล่รถก่อนเดี๋ยวผมจะมาวิ่งให้ดูนะว่าท่อแบบนี้มันจะวิ่งไหม ก็เสียงก็ประมาณนี้แหละเสียงมันอาจจะคอเล็กนะเพราะว่ามันเดินมาแต่ปลาย ปลายมันน่าจะเดินอยู่นะเออถือว่าแบบ รีดกำลังอัดได้ดีนะ ก็มาดูรวมๆเลยมาดูตั้งแต่การเดินคอนี่ ท่อก็จะเชิดๆหน่อยเนาะมันก็จะเป็นทรงกับรถเออเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปให้ดูว่าทรงมันจะสวยไหมคือแบบมันเป็นป้ายแดงไงถือว่าสุดอยู่นะ นี่ก็นั่นแหละก็ประมาณนี้ทรงก็ได้อยู่นะ ถือว่าทรงจะเข้ากับรถเชงเลยใช่ คอก็เป็นคอเท่าไหร่วะ น่าจะเป็นคอยี่สิบแปดนะทุกคนเป็นคอยี่สิบแปดเดินมาเนาะ แล้วก็จะสวมด้วยคอยี่สิบเก้าไปประมาณเนี้ยเออแล้วก็ปลายก็พอดี ก็ประมาณนี้แหละสำหรับท่อท่อแต๊งโคราชเออก็สามารถสั่งได้ที่ผมเลยนะ พันหกลมส่งแล้วกันเออก็จะ มี ก็ต้องรอของเนาะมันมีตอนตอนนี้มันมีของแค่ประมาณลูกเดิมลูกเดิมยันห้าสามใช่แต่แนะนำนะสำหรับคนที่แบบเล่นลูกเดิมแคมเนาะหรือแบบสเต็ปสเต็ปลูกเดิมขึ้นเนี่ยเออถึงห้าสามประมาณเนี้ยก็ถือว่าคอมันก็พอดีนะมันก็ไม่ใหญ่ไปใส่ลูกเดิมก็ได้นะเดินน่าจะดีอยู่ อันนี้ก็เป็นห้าสามมันก็จะแน่นๆหน่อยใช่เพราะมันลูกโต ก็ประมาณนี้แหละสำหรับบักทองคือตอนนี้ผมมีน็อตพอสแล้วเว้ยแต่ผมยังไม่ใส่เนาะจะมีน็อตพอสตรงนี้ น็อตพอสตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มั้งตรงนี้แล้วก็ เครื่องก็ใส่แล้วเนาะก็เหลือชุดหน้าที่ยังไม่ใส่ก็ประมาณนี้แหละสำหรับบักทองเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆ อืมก็ถือว่า พอได้แต่ตอนนี้มันติดหนาทุกคนเห็นว่าตอนเบิ้ลอ่ะควันมันออกอ่ะใช่มันติดหนาอยู่ไงผมใส่ หกจี หกจี มันเป็นหกรู G เนาะมันสำหรับ รถห้าสามแต่มันยิ่งติดหนากว่าเดิมอ่ะทีแรกผมใส่ หก เจ เออก็ประมาณนี้แหละสำหรับการไล่รถ เดี๋ยวมันวิ่งได้เดี๋ยวผมจะมาวิ่งท่อท่อแตงให้ทุกคนดูเนาะแตงป้ายแดงโอ้ชื่อชื่ออย่างโก้อะป้ายแดง ติดมืออะเมื่อกี้อย่างติดมือเดี๋ยวจะกลับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็อย่าลืมมาอุดหนุนท่อนะครับ ป้ายแดง ท่อแตง สุดจัดอะเดี๋ยวก็จะกลับแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่บ้านเนาะ เดี๋ยวเบิ้ลอีกรอบ เดินนิ่งๆอ่ะ ไปกลับบ้าน ผมก็มี arm มาจำหน่ายด้วยนี่คือผมสั่ง arm มานะเป็น arm หนุ่ยนี่ อันนี้ก็จะเป็น arm หนุ่ย arm หนุ่ยจอนะสำหรับใครแบบเป็นสายแบบอยากแต่งรถเหมือนบักทองบักเงินเนาะ arm หนุ่ยเอาไปใส่ได้สวยๆเลย ตัวนี้ก็ไม่ใช่คานกลมนะจะเป็น arm เจาะอย่างนี้แต่ข้อดีเว้ยมีการช้ำ คือตอนนี้ผมมีโปรปกติผมขายที่หนึ่งพันสามร้อยรวมส่งนะครับแต่ตอนนี้คือมันมีโปรเว้ยเนี่ยตัวนี้นะ หนึ่งพันสองร้อยรวมส่งนะครับปลายทางเออก็สำหรับใครแบบสนใจเนาะอยากได้ arm ที่แบบ จัดมาดีๆอ่ะแต่น็อตมันยาวนะตอนนี้มันมันไม่มีข้อติเลยอ่ะสามารถใส่ เบรกหลังได้ตัวนี้สำหรับรถแบบตลอก็ได้นะใส่พวก อ่าอะไรครอบโซ่ก็ได้นะตัวเนี้ยเออใช้กันยาวๆทนๆเลยดูเหล็ก ดูมีเนียมเนาะมีเนียมสวยๆแล้วก็มีกันช้ำ อันนี้เป็นของหนุ่ยแท้นะราคาก็ถูกๆถือว่า ลดให้แล้วกันเออสำหรับใครแบบสนใจเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นเดือนแห่งวันเกิดก็จะมีอะไรลดเยอะแยะเลยเออแล้วก็อีกอันนึงนี่ สำหรับวัยรุ่นทรงเชงนะนี่ตัวนี้ก็มีกันช้ำด้วยนี่ นี่มีกันช้ำจะเป็นคานกลมไว้ตัวนี้ทำให้เราสามารถย่นได้เยอะแล้วก็เป็นน็อตยาวมีกันช้ำเป็น arm เจาะนะครับตัวนี้จะเป็นของหนุ่ย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น เนี่ยก็ทุกคนก็ดูดิมีสามกล่องเลยเออมีของพร้อมส่งนะสำหรับใครแบบสนใจ อีกตัวนึงก็จะเป็นแบบไม่เจาะนะครับแต่มีการช้ำเว้ยทุกตัวมีการช้ำที่จริงอ่ะมีการช้ำมันจะราคาสูงแต่ผมเอาราคาต่ำๆเนาะเพราะผมก็รีบไงรีบแบบจำหน่ายเออ ก็เป็นวันเกิดด้วยแหละนี่ เป็นการช้ำสีน้ำเงินนะครับก็จะมีสองสีสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินตัวนี้ก็จะเป็นคานกลมแต่ไม่เจาะนะตัวนี้แบบเป็นแสง เป็นสายคีนๆเนาะแต่งเรียบๆสวยๆอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าใช้ได้นะผมว่าจะเอาไปใส่แบบบักเงินอยู่เป็นสีน้ำเงินนะตัวนี้กันช้ำสวย น็อตยาวด้วย แล้วก็จะมีท่อเชงนะครับเป็นท่อเชงเหมือนเงินเลยตัวนี้ นี่ก็จะเอามาไล่รถนะครับ ใครที่แบบสนใจนะก็สามารถสั่งได้ที่ เอ่อนี่ตรงนี้ มีซ่าอะไรซิ่งนะครับใครแบบสนใจท่ออันนี้จะเป็นท่อหมกนะเดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปหน้าแล้วกันเป็นท่อหมกเชงเออเป็นท่อเชงนั่นแหละ ก็มีหลายกล่องอยู่อะแต่ผม แต่ผมไม่ได้เอามาโชว์นะสำหรับใครแบบสนใจเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นไม่มีกันช้ำแต่เป็นคานกลมตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเออก็ราคาถูกๆกันเลยใครแบบสนใจนะก็ สั่งมาได้เออผมขายราคา ไม่สูงมากนะก็ไม่รู้ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเฟซผมเลยเทิด’มาย สกลหรือจะเป็นท่อแต๊งท่อแต๊งป้ายแดงนะก็สามารถทักเฟซผมเหมือนกัน โอเคครับสำหรับใครแบบอยากได้ท่อเชงสวยๆเนาะราคาก็ไม่แพงมากพันกว่าบาทใครแบบสนใจก็เฟซผมเลยเทิด’มาย สกลเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน อันนี้เป็นท่อสเต็ปลูกเดิมยันหน้าสามนะเราก็จะมาใส่สเต็ปห้าสาม ดีแมปเดินหอบพ่อๆเลย แค่นี้พอน้ำจิ้มใครแบบสนใจก็ ทักเปิดหมดเลยมีปลายทางเทิด’มาย สกลเป็นท่อแต๊งป้ายแดงสุดจัดนะครับก็ลองไปสั่งดู